สวัสดีค่ะ พบกับ Bowling vinvestor อีกแล้วนะคะ สัญญาเช่าที่ดินนะคะ มีกี่แบบและแต่ละแบบแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ สัญญาเช่าที่ดินนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแบ่งด้วยกันเป็น 2 แบบใหญ่ๆค่ะ นั่นก็คือสัญญาเช่าที่ดินระยะสั้นนะคะ กับสัญญาเช่าที่ดินระยะยาวค่ะ ระหว่างสั้นกับยาวนะคะ จะคัตออฟกันอยู่ที่ 3 ปีค่ะ นั่นก็คือถ้าเราทำสัญญาระยะสั้นคือน้อยกว่า 3 ปีลงมานะคะ 1 ปี 2 ปี 3 ปีก็ตามเนี่ยผู้เช่ากับผู้ให้เช่าสามารถที่จะทำสัญญาระหว่างกันได้เองนะคะ โดยไม่ต้องไปจดทะเบียนนิติกรรมกันที่สำนักงานที่ดินเลยนะคะ ก็คือนัดกันมาทำได้เลยนะคะ โดยที่รายละเอียดของสัญญาเนี่ยก็ควรจะเขียนให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ทำสัญญานะคะที่ตั้งของที่ดินที่อยู่ตรงไหนยังไงนะคะ ให้เช่าราคาเท่าไหร่ ระยะเวลาสัญญาสิ้นสุดยังไง แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ควรระบุให้ครบ แต่จะต่างกันกับสัญญาให้เช่าระยะยาวค่ะ นั่นก็คือยาวมากกว่า 3 ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้เช่านะคะจะต้องลงทุนในพวกอาคารสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายนะคะ หรือว่าเวลาทำการตลาดแล้วเนี่ยเขาจะมีลูกค้ามาในทำเลตรงนี้ที่เขาเช่า เขาก็ลงทุนเป็นระยะยาวไปเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะต้องไปจดทะเบียนนิติกรรมทำสัญญาเช่ากันน่ะต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดินเลยนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็จะในทางตรงข้ามก็คือจะมีความเป็นทางการมากกว่านะคะ เวลาที่เกิดความเสียหายหรือฟ้องร้องอะไรกันเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าจะมีพยานบุคคลนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยคอยเป็นพยานตรงนี้ให้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของสัญญาเช่าระยะยาวนะคะ ก็ยังแบ่งออกเป็นอีก 2 แบบย่อยๆค่ะ นั่นก็คือสัญญาเช่าระยะยาวแบบมีค่าตอบแทนเป็นค่าเช่าอย่างเดียว กับอีกแบบหนึ่งก็คือสัญญาเช่าระยะยาวนะคะ แบบมีค่าตอบแทนเป็นทั้งค่าเช่าด้วย แล้วก็ค่าอย่างอื่นด้วยเขาเรียกว่าสัญญาต่างตอบแทนนั่นเองนะคะ ก็จะมีเนื้อหารายละเอียดต่างกันไปนะคะสำหรับสัญญาเช่าที่ผู้เช่าให้ค่าเช่าปกติเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะไม่มีผลไปถึงลูกหลานนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราไปเซ็นสัญญาเช่ากับผู้ให้เช่าใช่ไหมคะ แล้วเกิดว่าเราแบบเสียชีวิตไปหรืออะไรเนี่ย สัญญาเช่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีผลไปถึงทายาทนะคะ ก็พูดง่ายๆว่ามันก็สิ้นสุดกันไปเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องต่อมาก็คือในส่วนของสัญญาเช่าตรงนี้เนี่ยเวลาที่มีการฟ้องร้องค่าเสียหายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีหลักฐานสัญญาตรงนี้ และต้องฟ้องร้องให้เสร็จสิ้นนะคะ ภายในระยะเวลาที่ทำสัญญา นั่นก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเราทำสัญญากันอยู่ 3 ปี สมมตินะคะถ้า 3 ปีเราก็ต้องฟ้องร้องหรือทำอะไรให้เสร็จเนี่ยภายใน 3 ปีนั่นเองค่ะ แต่ส่วนสำหรับสัญญาอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือสัญญาเช่าต่างตอบแทนนะคะ ก็คือผู้เช่าเนี่ยไม่ได้จ่ายแค่ค่าเช่า แต่อาจจะมีการตกลงกันไว้นะคะ ว่าจะต้องมีอะไรตอบแทนอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือเนื้อหาสัญญาเนี่ยถ้า ผู้เช่านะคะเสียชีวิตหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผลของสัญญาเช่าเนี่ยก็ตกทอดนะคะไปสู่ทายาทด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือมีผลบังคับใช้ไปสู่ทายาทรุ่นถัดๆไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเช่าเรื่องบทลงโทษหรืออะไรก็คือตามไปหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าผู้เช่าเนี่ยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะคะเอาไว้ในที่ดินของผู้ให้เช่าเนี่ยเมื่อสัญญาเช่าหมดสิ่งปลูกสร้างตรงนั้นก็ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ให้เช่าด้วยนะคะรวมถึงเวลาที่มีการชำรุดหรือมีการต้องปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคนที่เป็นคนรับผิดชอบที่จะต้องซ่อมแซมนั่นก็คือผู้เช่านั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะฟังแล้วอาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะแต่โดยหลักๆก็คือว่ามีทั้ง2แบบนะคะลองย้อนกลับไปฟังคลิปอีกทีหนึ่งนั่นก็คือสัญญาเช่าแบบระยะสั้นนะคะต่ำกว่า3ปีไม่ต้องจดทะเบียนกรรมสิทธิ์กันที่ที่ดินสามารถทำได้เองระหว่างกันนะคะกับสัญญาระยะยาวค่ะนั่นก็คือ3ปีขึ้นไปนะคะตัวนี้จะต้องจดทะเบียนกรรมสิทธิ์นะคะต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดินเนาะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายกันค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้เรื่องของนายหน้าอสังหานะคะหรืองานอสังหาริมทรัพย์นะติดตามความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะได้ทุกช่องทางค่ะทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Line Official นะคะแล้วทาง vinvestor เราก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะนั่นก็คือ Live นะคะทาง Facebook Page แล้วก็ YouTube ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มค่ะเราก็จะมีเชิญแขกรับเชิญนะคะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับนายหน้าหรือเกี่ยวกับงานอสังหาริมทรัพย์มาให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกคนได้ความรู้ได้ประโยชน์กันนะคะให้งานเอเจนต์เป็นเรื่องง่ายๆค่ะเพราะเราคือ vinvestor ค่ะวันนี้โบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ